อ่ะค่ะพี่น้อง FC ทั้งช่อง สวัสดีกันตอนค่ำๆ เด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิ 6 โมงแล้ว 6 โมงกว่าแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 18 นาฬิกา 24 นาที อ่ะ แม่ครัวกลับจากธุระ กลับเข้ามา มาดูกันว่าเซียนบ้านดุง งวดที่แล้วหลักสิบให้เป็นหลักหน่วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กลับเป็นหลักร้อยให้ 5 กับ 6 หลักหน่วยให้ 7 กับ 8 ถ้าหลักหน่วยเป็น 6 สิไคอยู่ 7 กับ 8 ก็บ่มีศูนย์คือเก่า เข้าในวิ่ง ในวินในบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้ามาที่หลักร้อยกับหลักหน่วย เพราะว่า 6 606 อ่ะ มาคุยกันอีก ต่อกัน คุยกันอีกค่ะ สำหรับเซียนบ้านดุงเนาะค่ะ คุยกันในสายเลยค่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นจังได๋ โชคหมานบ่พ่อ
บ่ บ่ งวดนี้บ่หมาน
<laughs> 5 กับ 6 คันแม่นมาหลักหน่วยนี่แม่นจังเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สายครับ อ่ะ มาสู้กันไปกันต่อไปเนาะค่ะ เซียนบ้านดุง ให้ 5 กับ 6 หลักสิบมาหลักหน่วยกับหลักร้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 6 มาทั้งร้อยทั้งหน่วยเนาะค่ะ เอา สำหรับหลักหน่วย 7 กับ 8 หลุด มาสู้กันใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 กย. 67 เซียนบ้านดุง ปักหลักคือเก่าบ่พ่อ เอา สายพ่อ
ครับ ครับ
ปักหลักคือเก่าบ่ เฮ้อ เอาเลขวิ่งเลขแล่นคือจังใด รอบนี้น่ะ
เอาปักหลักคือเก่าล่ะแม่ ไม่ได้ปักหลักล่ะ
อ้าว หลักสิบบนนะ
ครับ
หลักสิบบน ค่ะพ่อ โอ้ย สายเข้า อย่าเพิ่มโทรมา เอฟซีแม่ครัวกำลังขึ้นอัดคลิปอยู่ <laughs> หลักสิบบนได้ตัวใดพ่อ
9 กับ 0
9 กับ 0 ค่ะพ่อ
ครับ
มีหน่วยบ่
มีอยู่ครับ มีหน่วย
หลักหน่วยเนาะบัดนี้เนาะ
หน่วยก็มี
หลักหน่วยเนาะบัดเนาะ
ครับ ครับ ครับ
หลักหน่วย พ่อจับมาเลยค่ะ หลักหน่วย
5 กับ 3 กับ 5
3 กับ 5 โอ้ ชนกันกับของแม่ครัวตัวนี้ 3 กับ 5 ออกแท้พ่อ บัดนี้ออกแท้ จับคู่อยู่บ่พ่อ
จับก็ได้สี่ตัวคือเก่าละแม่ จับลองเบิ่ง
93 95 นี่แม่นบ่
ครับ ครับ
93 95 0 03 05 แม่นบ่พ่อ
ครับ ครับ
เอาค่ะพี่น้อง สามคู่ สี่คู่แข็งๆ พ่อมักตัวใดพ่อ
มัก 03 นะแม่
เออพ่อ เซียนขอนแก่นโทรมาบอกลูกว่า บนนั่น บนเนี่ยตัด 5 เลยเพิ่นว่า เพิ่นเห็นคลิปแม่ครัวลงไปหลักหน่วยเพิ่นว่า เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ แม่ครัวตัดออกเลยนะ 5 เล่นที่ 3 ตัวเดียวเพิ่นว่าจั่งซี้ดิ
ครับ
โอ้ แสดงว่าพ่อเน้น 03 เม็ดเดียวเลยบ่พ่อ
ครับ
โอ้ คือเน้นถืกใจใช่ปะ เอาวงกลมเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา 03 ตัวเดียว มีล่างอยู่บ่พ่อ มีล่างบ่เที่ยวนี่
มีอยู่ครับ มีอยู่หลักหน่วยล่าง
อ่ะ หน่วยล่าง หน่วยล่างตัวใดพ่อ
2
เนาะ ตัวใดก็
230
2
2
3
3
0
0
โอเค ติดหน่วยล่างอย่างเดียวแม่นบ่พ่อ
ครับ
เอาผู้ใดมีหลักสิบเอามาติดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไผมีหลักสิบเอามาติดของเซียนบ้านดุง พี่น้อง เอาพ่อมั่นใจส่ำใดพ่อ ฝันดีบ่พ่อรอบนี้
เสียงฝันดีไหมแม่ เสียงเลขกัน 03 นี่ล่ะ
บ่
จักสิเป็นจังใด จักมันสิถืกตัวหนึ่งหรือสองตัวนี่ล่ะ ก็เอาไปเสี่ยงแล้วฝันว่ายิงเขาไหม
อุ้ย สิบ่ถืกแล้วบ่พ่อ คันว่าซั่น สิบ่เข้าบ่เลขเข้าแม่พ่อ
ยิงก็ยิง ยิงก็ยิงถืกอยู่แม่ สิบ่ถืกอยู่บ่ ฝันจังซี่
ยิงถืกอยู่แม่นบ่พ่อ
ครับ
โอ้ แสดงว่ายิง เสี่ยง 03 ตัวเดียวบ่
ครับ เสี่ยง 03 ตัวเดียว
แสดงว่าพ่อฝัน แสดงว่าพ่อฝันดีแล้วดินี่ ลูกว่า
งวดมันออกกัน 67 ก็ฝันดีเด้ แต่ว่ามันเอาเลขไปเสี่ยงมันก็ถืกแค่ตัวเดียว มันถืกแค่หกเนาะ
ค่ะพ่อ
เสี่ยงตัวเดียวก็ฝันดี ถืกตัวเดียวก็ได้ มันเป็นจังได๋ดอก
รอบนี้นี่ แสดงว่าพ่อเน้นตัวถืกแล้ว เพราะว่าเซียนขอนแก่นบอกว่าตัดห้าออกไปเลยเด้อแม่ครัว เพิ่นวาจั่งซี้เด้ แสดงว่าเฮาก็เล่นได้
ห้ามันก็บ่ใครมาปานใดเนาะแม่ ว่าหันว่าสิมาห้า มันว่าสิหาเจ็ดเนาะ มันบ่มาเลย
โอ้ย ห้าหลุดโดนละเด้เนาะพ่อเนาะ
ห้าบ่มา
ห้าบ่มาโดนละที่หลายเดือนละเนาะ
แม่อันบอกเขาเจ้าวิ่งตัวหลักหน่วยเด้องวดนี้แม่
วิ่งตัวหลักหน่วย สาม
วิ่งบนน่ะ สาม
3 กับ 0
วิ่งสามเลย วิ่งสามตัวเดียวเลย บนน่ะ
วิ่งสามตัวเดียวเลยแม่นบ่พ่อ
ครับ ครับ
โอ้ แสดงว่าพ่อมั่นใจคักแล้ว เอ้า พี่น้องเอฟซี ฟังพ่อเซียนบ้านดุงไว้เด้อค่ะ หลักสิบนี่บ่ให้วิ่งปานใด แต่ว่าเพิ่นให้มันวิ่งหลักหน่วยคือสาม เอ้า พี่น้องเอฟซี ขอบคุณหลายๆ นะพ่อเด้อ
ครับ ครับ
อ่ะ โอเค ขอให้ร่ำๆ รวยๆ ฝันดี ขอให้ได้ตังค์นะพ่อเด้อ
ครับ ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ พ่อ สวัสดีค่ะ เอาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน เซียนบ้านดุง หลักสิบบน 9 กับ 0 หลักหน่วย 3 กับ 5 หลักหน่วยบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จับคู่คือ 93 95 03 05 หลักหน่วยล่าง 2 3 0 อ่ะ วันที่ 16 กันยา แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเข้า 6 แต่ว่าหังมาหลักหน่วย วิ่ง 5 กับ 6 หลักสิบมาหลักหน่วยเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ แม่ครัวขออนุญาตเอาออกเด้อค่ะ เอาค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้วันที่ 16 กันยา 67 พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ให้พี่น้องพิจารณาก่อนลงทุน อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ